กันด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่องปากกากับดินสอนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ช้างเวอร์ชันอัปเดตนะ คือตอนนี้ผมก็ได้ครับโล่แล้วก็มีนกแก้วครับหนึ่งตัว ผมจะไปหาเบลดนะ เบลส ผมไม่รู้ว่าผมจะตายหรือเปล่า แต่อย่างแรกคือผมต้องหาน้ำยากันไฟก่อน โอ้ยเกม ผมต้องมีน้ำยากันไฟ ผมมีเบสล็อตอยู่หรือเปล่าวะ เฮ้ยนกหยุดพูด หยุดดิ นก มีโล่หนึ่งอัน เออ ก็มีอยู่ 8 นาทีด้วย อย่างน้อยดีปรุงไว้ โอ้โห แล้วเพิ่งสังเกต เลือดจะหมดตัวอยู่แล้ว ไม่ดิ อาหารมันจะลดหมดแล้ว เดี๋ยวผมขอเอาของที่สำคัญเก็บไว้ก่อนนะ โอ้โห กว่าจะเก็บของได้ก็นอน นอนก่อน กว่าจะเก็บของได้โคตรนานเลย นี่ก็คือของที่ผมจะเอาไปนะครับ ก็จะมีที่ขุดขวานแล้วก็ดาบนะครับ แล้วก็ยากันไฟ แล้วก็บล็อกไว้ต่อตัวนะครับ ผมก็จะไปเลยนะ โล่เนี่ยไว้กันนะครับ ไว้กันพวก อื่นๆนะครับ เข้าไปแล้ว แล้ว โอ้ย แสงมันกากว่ะ นั่นขอย้ายที่ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องการเจอเอนเดอร์ แมวนะครับ โอ้โหผมได้ Ender Pearl ได้ Ender Pearl มาหนึ่งอัน อย่างน้อยก็ยังดีอะ ได้ Ender Pearl มาแล้ว สะพานตอนนี้ผมก็ไปแอบสร้างมานะ ทำไมได้ยินเสียงสลามวะ นกแก้วผมยังอยู่นะ เฮ้ย ผมไปแล้ว ได้ยินเสียงสลาม ไม่รู้สลามจริงหรือนกมันทำเสียงนะ โอเค นกตัวนี้ทำเสียง เดี๋ยวผมขอ ขุดลาวาก่อน ดับไฟเลย โอเคทุกคน เราจะเข้าไปกันแล้ว แล้ว นี่คือทาง มืดใช้ได้นะ นกมันจะคอยบอกผมว่ามีตัวอะไรอยู่ใกล้ๆนะ ผมมียากันไฟด้วย เออ นั่นไงเบลด เบลด เกือบตก มันปาดมันนะ ได้เบ็ดรอดไหม ไอ้ตัว ต้องไปยังฐานมันแล้ว ได้เบ็ดรอดไหม นี่ไงเบ็ดรอด โอ้ยเชี่ยเลยนะ อือหือ ตัวส้นตีนเลยน่ะ กูต้องฆ่าเบ็ดก่อนน่ะ ถ้าเรามียากันไฟนะครับ เบสมันก็จะทำอะไรไม่ได้นะ ฆ่าเบสแบบ นี่นะ นี่นะครับ เราก็จะ เนี่ย อันนี้ผมปักไฟกันเบสมันมาแล้วนะ เฮ้ย นก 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 โอเค แล้วได้เบสรอดมากี่อัน ก็ได้เบสรอดหนึ่งอัน ต้องบุกฐานมันแล้ว เกิดมาเบส เบสเกิดมา เกิดมาหนึ่งตัวก็ยังดีอะ ขอพูดด้วยนะ ได้เบสรอดไหม โอ้ย โอ้ย จะตาย ไม่ กูตีนกตาย ตีนกตาย ไอ้ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย กูตีนกตายแล้วนะ โอเค อย่างน้อยก็ได้เบสรอดสองอัน เรามีเอนเดอร์โพหนึ่งอัน ไอ้เหี้ย ตาย ไอ้ ไม่เบส กูขอใช้ดาบบ้าง ไอ้เหี้ย นก กูฟาดนกกูทำไม แล้วนกมึงกระโดดออกมา ค่ะ มีเลือดแล้ว อย่าลืมว่ากูแดกยากันไฟอยู่นะ เออ กูทนไฟได้ ไอเบส ไอ้ส้นตีน มึงทำให้กูฆ่านกอยู่ เด็ด โอเค ไปแล้วเสียแล้ว แล้วต่อไปผมก็จะไปฆ่า ผมไปหา อะไรวะ หาอะไรวะ ยังพี่ไม่ได้ Enderman เออ นั่นแหละ ผมไปหา Enderman นะ โอ๊ย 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 ไม่นะ ผมจะเอา แล้วไม่ควรอยู่ใกล้เบสนะ เพราะว่าเรา ว่าเข้าไปใกล้เบสมันจะกัดเรานะ มึงเลย เดี๋ยวนะ เกิดมา เอาสัก 12 อันแล้วกัน ผมจะไปรอตอนที่ผมได้ 12 อัน เฮ้ย ผมผ่านไปแล้วนะ แล้วผมยังได้เก้า เก้าอันอยู่เลย ครบแล้ว กลับ ปักไฟให้พร้อม แล้วกูก็รันแล้ว โอ๊ย เกือบตก กลัว ผมกลัวนี่แหละ เกมแล็ก ทำไมเกมกูแล็ก โอเค เดี๋ยวก่อนกลับขอแวะก่อน ไม่ได้เวลเลยอะ เดี๋ยวค่อยมาขุดทีหลัง เฮ้ยทุกคน กูเจอ Enderman กูเจอ Enderman ไอ้เชี่ย กูจะตาย มันหายไปไหนวะ บอกว่ามันวาร์ปตกลาวา มันวาร์ปตกลาวาเหรอ ตอนนี้ผมไม่อยากสู้กับใครเลยอะ เลือด ดูเลือดผมดิ เหลือสามหลอดอะ โอ้ย โซแซดนี้ ปักไฟหน่อย โอเค กลับ โอเค ไปเนเธอร์มาเกือบตาย โอเค เรามี Ender Pearl ใช่ไหม เอา blaze rod มาย่อย มาย่อยแล้ว เอามา craft กับ Ender Pearl Ender Eye หนึ่งอัน ทำไมไก่กูเหลือแค่นี้วะ ไก่กูเหลือน้อยจัง อ้าว เปิดข้อก็อยู่กูลืมเลย ขยายพันธุ์ต่อครับ ขยายพันธุ์ไก่หน่อย เก็บของ Ender Eye ไปก่อน โอเคนะครับ แล้วก็ทำการขยายพันธุ์ไก่ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปนอนก่อน รอมันเอาแตงโมมาให้ผม ทุกคนนะผมลืมบอกนะครับว่าผมเนี่ย ให้วัวนะครับ มันคุมสองพื้นที่นะ พื้นที่อะไรวะ คุมสองพื้นที่นะ มันจะมากเข้ามาหลังตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นแกนะ Enderman Enderman มันจะไปฆ่ามันครับเบสรถ มันว่าไปไหนแล้ววะ นั่นคืออะไร ท่านผู้ชมครับ ผมฆ่ามาแล้วครับ แล้วแม่งก็ไม่ drop Ender Pearl บวย เฮ้ยท่านผู้ชมเจออีกตัวหนึ่ง เอาล่าสุดแม่งวับ โอเค แม่งวับมาลงมาแล้วล่ะ โอเคในสุดผมฆ่ามาได้ ได้ Ender Pearl มาหนึ่งอัน โอเคเราจะมา craft กันอีกอันเลยนะครับ โอเคได้ Ender Eye มาแล้ว อีกหนึ่งอัน ตอนนี้เราได้ Ender Eye มาแล้ว เราก็ต้องให้เอา Ender Eye โอ้ย กดออกดิ ทำไมผมมาหานกแก้วในนี้แล้วไม่เจอเลยวะ คือมันจะเอานกแก้วตัวใหม่นะ นี่ผมอยู่ป่าอะไรเนี่ย ทำไมผมไม่เห็นนกแก้วเลยเนี่ย ผมไม่เจอนกแก้วแต่ผมเจอหมูที่อยู่ในป่ากับแกะเฮ้ยทุกคน ผมเจอแล้วอะ ไอ้หนีกูครับ มึงเหรอ กอกู โอเค โอเคนะขอตัวลาไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้นกแก้วตัวใหม่แล้วครับ เป็นตัวเป็นสีแดงนะครับ ก็ฝากติดตามช่องขอบคุณมีช่องหนึ่งติดตามนะครับผมบอกหลายครั้งแล้วครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายแค่นี้